สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับผมกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาววันอังคารนะครับผมสวัสดีชาววันอังคารทุกท่านด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นการทำนายนอกสถานที่นะครับผมเพราะว่าผมมาทำธุระที่ภาคอีสานนะครับผมตอนนี้ก็ตลอนทัวร์ไปทั่วภาคอีสานเลยนะครับใครที่อยู่ภาคอีสานก็ทักทายกันได้นะครับผมว่าอยู่จังหวัดอะไรนะครับผมเผื่อผมจะโผล่ไปเยี่ยมเยียนนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็คนติดตามครบ 10,000 ท่านแล้วนะครับผมติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีการจัด กิจกรรมนะครับผมน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับแจกของรางวัลนะครับจะเป็นของรางวัลใหญ่พอสมควรนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนกิจกรรมนะครับผมดูดวงฟรีคนละ1คำถามในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมเดือนนี้ยังทำนายยังไปไลฟ์สดในช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะครับในวันเสาร์ทุก 6 โมงเย็นนะครับผมใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้แต่เดี๋ยวเดือนหน้าจะมูฟไปไลฟ์สดในแฟนเพจแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามแฟนเพจเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะจะไปแจกของรางวัลกันในนั้นด้วยนะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพิยากาคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพิยากาคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ผมได้ทำ timestamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแยกการทำนายออกเป็นช่วงคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็กดเข้าไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับการทำนายดวงความรักของชาววันอังคารประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมเอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับขอดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันอังคารประจำเดือน พฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของคนมีคู่นะครับที่เกิดวันอังคารนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผมสำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะครับผมช่วงนี้นะก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะช่วงประมาณปลายเดือนเมษาคุณมีทิศทางความรักที่ค่อนข้างจะมั่นคงซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะผมค่อนข้างจะมีข่าวดีมาจากคนรักของคุณนะครับผมไม่ว่าจะพูดคุยอะไรช่วงนี้เหมือนกับจะเข้าอกเข้าใจกันไปซะหมดนะครับผมมีความมั่นคงซึ่งกันและกันมีความกระตือรือร้นซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีแล้วผมดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีแล้วก็ในบางคนอาจจะได้รับข่าวดีมาจากคนรักก็เป็นไปได้ไม่ว่าจะข่าวดีทางใดก็ตามนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือกระทั่งเรื่องบุตรเรื่องลูกถ้าคุณกำลังรออยู่นะผมเตรียมรับข่าวดีได้เลยนะผมสำหรับชาววันอังคารนะผมจะมีข่าวดีจากคนรักของคุณมาและความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงค่อนข้างจะพูดคุยอะไรกันก็เหมือนจะเข้าอกเข้าใจกันไปดีทั้งหมดนะครับผมทะเลาะกันได้สักวันสองวันเดี๋ยวก็ แทบจะไม่ทะเลาะกันเลยดีกว่านะครับผมช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะหวานแหววค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะผมสมมุติทะเลาะกันวันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวคืนดีกันแล้วนะผมจะทะเลาะกันไม่นานแล้วก็จะค่อนข้างที่จะเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีค่อนข้างจะมีความมั่นคงแล้วก็ตั้งมั่นซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะผมค่อนข้างจะเป็นแรงกายแรงใจให้กันได้เป็นอย่างดีซะด้วยนะผมสำหรับชาววันจันทร์ทิศทางความรักเนี่ยค่อนข้างจะมีความสงบนิ่งมั่นคงแล้วก็ดีอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมเลยนะผมคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนรักของคุณเนี่ยมาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับชีวิตของคุณนะครับผมมาเป็นความสุขให้ชีวิตรักของคุณนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะมีความพยายามทุ่มเทซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับผมเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีคุยอะไรก็เข้าใจกันคุยอะไรก็เหมือนกับว่าจะไปในทางเดียวกันทั้งหมดนะครับผมแล้วก็คุณจะเห็นในความพยายามในการทำอะไรเพื่อคุณของเขาซะด้วยนะครับผมคุณจะรู้สึกได้เลยว่าช่วงนี้คุณจะมีความสุขกับความรักมากๆนะครับผมจะเป็นส่วนเติมเต็มที่ดีของกันและกันนะครับผมแล้วก็จะมีการพยายามเข้าหากันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการพยายามด้านใดก็ตามนะผมคุณจะรู้สึกได้เลยว่าช่วงนี้เขาทุ่มเทเพื่อคุณมากๆนะครับผมแล้วก็จะมีความรักที่ค่อนข้างจะหวานแหววโรแมนติกซึ่งกันและกันเลยนะผมพอเข้าสู่ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะครับผมความรักของคุณเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคนรักของคุณทำไมช่างแสนดีขนาดนี้นะผมมีความโรแมนติกเข้าหากันนะครับผมมีการทำตัวเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับผมมีความหวานซึ่งกันและกันช่วงนี้ความรักของชาววันอังคารเนี่ยค่อนข้างจะหวานแหววเลยนะผมออกมาแต่ละใบเนี่ยค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีแถมยังบทสรุปออกมาเป็น Lover ซะด้วยนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้ความรักของคุณเนี่ยน่าจะเปล่งปลั่งแล้วก็สุขสกายได้เป็นอย่างดีที่สุดนะครับผมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะผมอาจจะเป็นเดือนที่คุณมีความรู้สึกถึงความรักถึงความโรแมนติกแล้วก็ค่อนข้างจะรักกับคู่รักของคุณเอาซะมากๆเลยนะผมเป็น Lover เลยนะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับ ก็ค่อนข้างจะน่าอิจฉาสำหรับชาววันอังคารในช่วงนี้นะผมถ้าเป็นไปตามที่ไพ่ทำนายนะครับช่วงนี้ความรักของคุณค่อนข้างจะหวานแหววกับคู่รักของคุณเลยนะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงความรักของชาววันอังคารจะเป็นยังไงอีกนะครับ อาจจะมีการปัญหาจุกจิกอะไรเข้ามาบ้างดื้อกันบ้างไม่ยอมกันบ้างอะไรก็ตามนะผมแต่คุณจะรู้เลยว่าคนรักของคุณเนี่ยจะไม่ไปไหนนะผมจะไม่ไปไหนแล้วในบางคนเนี่ยอาจจะเสน่ห์แรงเกินไปสักหน่อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคู่รักของคุณอาจจะมีหนุ่มหรือมีสาวมาเกาะแกะทำให้คุณอาจจะมีการภาพของการงองแงงกันบ้างหึงหวงอะไรกันบ้างก็ตามนะผมแต่โดยรวมๆแล้วนะผมจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆความดื้อความรั้นเล็กๆน้อยๆเข้ามาหาคุณและคู่รักมากกว่านะผมโดยรวมๆแล้วคุณจะมีความรักความเอาใจใส่ความโรแมนติกซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีช่วงนี้ชาววันอังคารสำหรับคนมีคู่นะค่อนข้างจะมีเสน่ห์รุนแรงนะผมรุนแรงดึงดูดทั้งคนรักและก็ดึงดูดคนรอบข้างเข้ามาแล้วก็อาจจะมีปัญหางองแงงหึงหวงกันบ้างนะผมแต่ก็จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะจะไม่ใช่ปัญหาลุกลามใหญ่โตจนถึงทำให้คุณ ไปถึงขั้นทะเลาะกันแบบว่าใหญ่โตนะผมจะเป็นแบบว่าจุกจิกอาจจะมีการดื้อใส่กันบ้างอารมณ์อะไรกันบ้างเล็กๆน้อยๆกันไปแบบปะปลายลิ้นกับฟันนะครับผมนะแต่โดยรวมๆแล้วจะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขกับความรักมากๆนะผมจะเป็นช่วงที่คุณพูดอะไรไป คนรักของคุณก็จะเข้าใจคุณไปซะอย่างนั้นนะครับผมดวงความรักค่อนข้างจะเปิดแล้วก็ค่อนข้างจะดีมากๆสำหรับชาววันอังคารนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมคุณจะรู้สึกเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารักคุณมากแล้วผมแล้วเขาก็ไม่ไปไหนนะครับผมอาจจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงไม่เข้าใจกันบ้างดื้อรั้นใส่กันบ้างแต่ก็จะคืนดีกันได้อย่างรวดเร็วแล้วก็จะมีความโรแมนติกซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีซะด้วยนะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับ คนมีคู่นี้ค่อนข้างจะน่าอิจฉานะครับมีปัญหาอะไรกันมาก็ลิ้นกับฟันนะครับผมแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณจะคืนดีกันได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับคนมีคู่ที่เกิดในวันอังคารนะครับต่อไปนะครับผมมาดูคนมีคนคุยที่เกิดในวันอังคารกันบ้างนะครับว่าชาวคนที่มีคนคุยจะเป็นยังไงในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะครับที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผม สำหรับดวงความรักนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผมช่วงที่ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนนะช่วงที่ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับประมาณปลายเดือนเมษายนนะคนที่คุณคุยเนี่ยเหมือนจะชวนคุณทะเลาะอยู่ตลอดเวลานะผมเหมือนจะไม่ค่อยจะเข้าใจกันจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณไปพบเจอสมมุติว่าคุณไปจีบใครนะผมคุณจะเจอว่าเอ้ยเขาเหมือนมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่ตรงใจหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ปิดบังคุณเอาไว้นะผมปิดบังคุณเอาไว้ไม่ยอมบอกคุณแล้วทำให้คุณลังเลกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะผมหรือกระทั่งว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ตามนะผมถ้าคนที่คุณมาคุยเนี่ยเอาครับคุณกลับกลายเป็นรู้สึกได้เลยว่ามีอะไรบางอย่างที่เขาปิดบังซ่อนเร้นแล้วก็เขาทำให้คุณเจ็บปวดนะครับผมในบางคนอาจจะไปเจอว่าเฮ้ยเขามีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นไปได้หรือว่าอาจจะเจอเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยไม่เข้าใจกันไม่ว่าจะมาจากภายนอกหรือภายในของคู่ของคุณก็ตามทำให้คุณเกิดภาวะของความที่ค่อนข้างจะปั่นป่วนแล้วก็ต้องตัดสินใจกับความรักในครั้งนี้นะผมว่าจะเอายังไงน่าจะเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจของคนที่มีคนคุยนะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะผมและการตัดสินใจเนี่ยน่าจะเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมเลยนะผมหลังจากที่คุณไปเจอกับเรื่องที่มันไม่ค่อยจะโอเคนักในช่วงปลายเดือนเมษายนนะสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดวันอังคารทำให้คุณต้องตัดสินใจเลยว่าจะเอายังไงจะไปต่อกันหรือจะสิ้นสุดความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับผมแต่ว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจไปในทิศทางใดก็ตามนะผมจะเป็นการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวของคุณนะครับผมไม่ว่าจะตัดสินใจจะไปต่อก็ตามนะหรือจะตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ตามนะผมอาจจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญแล้วก็จะเป็นการตัดสินใจที่ทำให้คุณ พุ่งทะยานไปข้างหน้าได้นะผมทำให้คุณพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้ทำให้คุณสามารถที่จะรู้ว่าคุณจะทำอะไรต่อกับชีวิตนะครับผมมันจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญและก็การตัดสินใจเนี่ยจะทำให้คุณสามารถที่จะจัดการ manage กับชีวิตของตัวคุณเองได้ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงอีกสำหรับชาวคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผม มีแนวโน้มสูงนะครับผมโอ้โหไพ่ของคุณนี่ออกมาได้ทั้งสองด้านเลยนะผมจะมีการตัดสินใจที่อาจจะทำให้คุณยุติกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็เป็นไปได้นะผมแตกหักแตกเป็นแตกแล้วผมแต่ว่าคุณก็จะพบกับความรู้สึกดีมากขึ้นถ้าหากว่าคุณยุติกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะถ้าไม่ว่าเขาจะทำเรื่องอะไรต่างๆนานามาก็ตามมีโอกาสนะที่คุณจะได้พบกับคนคุยใหม่อย่างรวดเร็วแล้วผมช่วงนี้ดวงความรักของชาววันอังคารเนี่ยค่อนข้างจะเปิดอะคนพูดง่ายๆนะผมพูดอะไรกับใครใครก็รักใครก็หลงนะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะตัดสินใจที่จะยุติกับความสัมพันธ์กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วทำให้คุณรู้สึกผิดหวังอยู่บ่อยๆคุณจะได้พบกับความรักครั้งใหม่อย่างรวดเร็วนะผมแล้วก็จะเป็นความรักที่ทำให้คุณพบกับความอ่อนโยนมากขึ้นด้วยนะผมดีได้สองหน้านะสำหรับชาววันอังคารนะผมคุณจะมีลักษณะของการที่ได้ตัดสินใจได้พูดคุยแบบอย่างรุนแรงว่าจะเอายังไงและถ้าหากว่าเขาตัดสินใจที่จะไปต่อคุณเขาจะทำตัวดีกับคุณมากขึ้นแน่นอนนะครับผมจะทำตัวเป็นคู่รักกับคุณมากขึ้นจะมีความอ่อนโยนให้คุณมากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสำหรับชาววันอังคารถ้ามันเป็นไปตามที่ไพ่ทำนายนะครับถ้าคุณไปเจอเรื่องอะไรที่คนคุณคุยของคุณเนี่ยทำอะไรให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยลองทำตามที่ไพ่ทำนายคุยไปเลยเคลียร์ไปเลยขาดเป็นขาดถ้าขาดคุณจะได้เจอคนใหม่แล้วก็ดีกว่าเดิมแต่ถ้าหากว่าคุณเคลียร์แล้วเขาจะไปต่อเขาก็จะทำตัวดีกับคุณได้มากขึ้นจะทำตัวชัดเจนกับคุณมากขึ้นปัญหาที่มีจะเบาบางลงและคุณจะรู้สึกถึงความอ่อนโยนถึงความรักได้มากขึ้นนะครับผมอาจจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญมากๆกับคนที่คุณคุยอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าคุณจะกล้าหรือเปล่าถ้าคุณกล้าผลลัพธ์จะออกมาดีอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นลองกั้นใจถ้ามันเป็นไปตามที่ไพ่ทำนายนะผมลองกั้นใจแล้วไปเคลียร์ไปคุยกับเขาดูบางทีคุณอาจจะได้ผลลัพธ์ออกมาที่คุณพอใจก็เป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นการยุติความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วคุณไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าหรือกระทั่งคนเก่าที่เขาปรับปรุงตัวแล้วก็ทำตัวคุณดีมากขึ้นก็ตามนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอังคารสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้นะครับยังไงก็เอาใจช่วยนะครับผมถ้ามันเป็นตามที่ไพ่ทำนายนะผมลองเคลียร์เขาดูบางทีคุณอาจจะได้รับสิ่งที่ดีมากกว่าเดิมก็เป็นไปได้ในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับคนที่มีคนคุยในที่เกิดในวันอังคารนะครับต่อไปนะครับผมมาดูชาวโสดที่เกิดในวันอังคารกันบ้างนะครับผมว่าชาวโสดจะเป็นยังไงในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับขอดวงความรักของชาวโสดนะครับที่เกิดในวันอังคาร ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวโสดนะครับที่เกิดในวันอังคารนะครับผม ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมสำหรับดวงความรักของชาวโสดที่เกิดในวันอังคารนะครับผมจริงๆแล้วคุณค่อนข้างจะเปิดตัวเองมากพอสมควรนะในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับผมคุณมีลักษณะที่ค่อนข้างจะคุยนะคุยแถมจะไม่ได้คุยกับคนคนเดียวด้วยนะผมมีคนเข้ามาให้คุณเลือกให้คุณพิจารณา ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแล้วคุณก็รู้สึกว่าลังเลนะผมไม่รู้จะเลือกใครหรือว่าไม่รู้ว่าใครที่จะเป็นคนที่โอเคสำหรับคุณนะเหมือนกับว่าใครเข้ามาเนี่ยมันจะติดอะไรเล็กๆน้อยๆไปทั้งหมดนะครับผมไม่ติดเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้สักทีนะผมไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามาเลยสำหรับชาววันอังคารนะผมมีคนเข้ามาแต่จะเข้ามาแบบว่าบางทีเข้ามาพร้อมๆกันนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมถ้าคุณเป็นผู้ชายนะก็จะเข้ามาทีนึงคน2คน3คนนะครับผมทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยจะยังไงดีคนนู้นก็ติดเรื่องนู้นคนนู้นก็ติดเรื่องนี้ทำให้ไม่รู้จะยังไงผู้หญิงก็เช่นกันนะผมอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่า1คนแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าลังเลสับสนว่าจะเป็นยังไงดีจะเริ่มต้นกับใครดีหรือจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนไหนดีนะผมจะมีข้อดีข้อเสียแบบว่าคนละนิดคนละหน่อยทำให้คุณค่อนข้างจะลังเลอาจจะถามว่าดวงความรักค่อนข้างจะเปิดไหมค่อนข้างจะเปิดมากพอสมควรเลยนะสำหรับชาววันอังคารตั้งแต่ประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับผมจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมคุณก็จะมีลักษณะของการที่ไปเรื่อยๆแล้วผมความรักไม่หวือหวานะผมแต่ก็จะมีลักษณะที่เหมือนกับใจคุณจะไม่ค่อยจะนิ่งนะครับผมใจคุณไม่ค่อยจะนิ่งคุณรู้สึกว่าอยากจะตัดสินใจสักทีแล้วผมว่าจะเอายังไงกับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะครับผมแล้วก็คุณจะมีความรู้สึกว่าอยากที่จะมั่นคงกับความรักแล้วนะผมคุณจะไม่อยากที่บอกคุยไปเรื่อยๆนะผมคุณจะมีความรู้สึกเหมือนว่าค่อนข้างจะมีความใจร้อนมากพอสมควรในการที่จะตัดสินใจกับการพัฒนาความสัมพันธ์นะผมคุณจะรู้สึกแบบสับสนในตัวเองมากพอสมควรว่าคุณจะตัดสินใจที่จะคุยกับใครหรือตัดสินใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนไหนดีกันแน่นะผมแต่สุดท้ายแล้วนะผมคนที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์นะจะเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวน้อยนะผมจะเป็นคนที่ดูค่อนข้างจะออดอ้อนเอาใจเก่งนะผมค่อนข้างจะรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์นะผมค่อนข้างจะเป็นคนที่อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดูเป็นเด็กนะครับผมอาจจะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนนะครับผมที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักมีความสดใสนะผมถ้าคุณยังไม่ได้เจอเดี๋ยวคุณจะได้เจอแน่นอนอาจจะได้เจอประมาณต้นเดือนนะครับผมและจะเป็นคนที่จะทำให้คุณเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้เลยนะผมอาจจะเป็นคนที่มีความน่ารักนะผมมีคำพูดหวานๆให้คุณอยู่ตลอดเวลานะผมไม่ว่าคุณจะเจอเขาแล้วหรือไม่ก็ตามนะผมถ้าคุณกำลังพิจารณาอยู่อาจจะเป็นคนลักษณะนี้นะจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรูปร่างหน้าตาดีดูมีความเป็นเด็กออดอ้อนเอาใจเก่งแล้วผมมีความหวานอยู่ตลอดเวลานะผมสำหรับชาววันอังคารนะครับสำหรับดวงคนโสดสำหรับคนที่คุณจะได้พบเจอในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะผมว่าเขาจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับสำหรับคนที่คุณจะได้พบเจอ ในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับคนโสดนะครับโอ้ จัดว่าเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมในอะไรหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับผมรูปสวยรวยทรัพย์หรือไม่ก็ถ้าเป็นผู้ชายก็รูปหล่อเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์พร้อมนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้นะเพราะมีไพ่ The World ขึ้นมานะผมแต่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัว มากพอสมควรนะค่อนข้างจะเป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้มากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายผมชอบในการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆนะอันมีความเป็นเด็กค่อนข้างจะสูงเลยนะเพราะว่าไพ่ออกมามีทั้ง Page of Cups แล้วก็มีทั้ง The Fool ขึ้นมาด้วยนะผมจะเป็นคนที่สดใสนะผมจะเป็นคนที่สดใสร่าเริงแล้วผมรักสนุกนะครับผมแล้วก็เพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายและที่สำคัญเนี่ยจะเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมในอะไรหลาย ๆ เรื่องนะครับผมมีหน้าที่การงานมั่นคงซะด้วยนะผมถึงแม้เขาจะดูเป็นเด็กเนี่ยแต่หน้าที่การงานของเขาเนี่ยไม่เด็กเอาซะเลยนะผมค่อนข้างจะมีความมั่นคงทางฐานะ โดยเฉพาะเรื่องการงานเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เอาใจใส่กับเรื่องของการงานมากนะผมจะเป็นคนที่แบ่งเวลาเป็นนะเวลาที่เที่ยวก็เที่ยวเวลาทำงานก็ทำงานจริงจังนะครับผมมันจะเป็นสายจริงจังนะจะไม่ได้มากับคุณแบบว่าเล่นๆนะครับผมอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความจริงจังแล้วก็มั่นคงกับคุณมากพอสมควร จะเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมในอะไรหลาย ๆ เรื่องนะครับผมทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยใจคอนะนิสัยของเขาเขาก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีนึกออกไหมครับเพื่อนฝูงรุมล้อมทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็แบ่งเวลาเป็นเอาซะด้วยนะครับผมค่อนข้างจะเจอหนุ่มหรือสาวในฝันของใครๆหลาย ๆ คนเลยนะครับผมสำหรับดวงวันอังคารของชาววันอังคารนะผมแต่ก็ผ่านการสแกนของคุณมาก่อนนะผมจะไม่ได้เข้ามาพร้อมแค่คนเดียวนะ อย่างที่บอกนะ คุณจะต้องมีลักษณะของการที่จะต้องเลือกจะต้องเฟ้นสักนิดนึงนะครับผมอาจจะเจอเป็นคนลักษณะนี้นะที่คุณจะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ และก็มีโอกาสพัฒนาไปถึงขั้นที่เป็นคนรักกันได้เลยนะผมสำหรับชาวโสดสำหรับชาววันอังคารนะผมค่อนข้างจะดวงค่อนข้างจะเปิดนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เป็นหนุ่มหรือเป็นสาวในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยนะครับสำหรับชาวโสดสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับยังไงถ้าคุณยังไม่ได้เจอก็ขอให้ได้เจอตามที่ไพ่ทำนายด้วยนะครับผมเพราะดูท่าทางแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมในอะไรหลาย ๆ ด้านเลยนะครับสำหรับชาววันอังคารสำหรับลักษณะของคนที่จะเข้ามาของคนโสดที่เกิดในวันอังคารที่ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมแล้วสำหรับวันนี้นะผมก็จบคำทำนายของชาววันอังคารเพียงเท่านี้นะผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับในคลิปนี้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ